สวัสดีป้าตาครับ
โอเคจ้า
สวัสดีพี่ๆนาข้าวทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่ที่นาข้าวของป้าตาตำบลอะไรนะครับป้า
จ้า ตำบลหนองกรด
ตำบลหนองกดอำเภอ
บรรพตพิสัย
บรรพตพิสัยนครสวรรค์นะครับผม มาติดตามผลการใช้งานผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ซุปเปอร์ไฟว์ที่พี่ๆเคยเห็นกันมาแล้วนะครับผม แล้วก็ N คีเลตข้าว เคคีเลตข้าวนะครับผม ซึ่งวันนี้ป้าตากำลังจะเกี่ยวข้าว
จ้า
ป้าตาปลูกข้าวกี่ไร่
ปลูกข้าวสามสิบแปลงเนี้ย
สามสิบไร่นะครับพี่ๆป้าตาได้ใช้จุลินทรีย์ตอนนั้นเมื่อย้อนไปหนึ่งร้อยห้าวันที่ผ่านมา ป้าตาสามสิบไร่ใช้ไปกี่กิโล
น่าจะห้ากิโล
สามสิบไร่ใช้ไปห้ากิโล
ใช่
นะครับผมของป้าตานะครับ
ห้ากิโล
อ่าเวลาใช้นี่ป้าตาใช้ยังไง
ก็ราดน้ำ
ราดน้ำ
เออสูบน้ำราด
ก็คือปล่อยมาตัง
แปลเข้าแปลงใช่แปลงนา
ปล่อยตามทางน้ำเลย
ใช่ทางน้ำ
อันนี้ไม่ต้องฉีดพ่นไม่ต้องใดๆอันนี้ง่ายที่สุดเหมือนที่เคยแนะนำนะครับพี่ๆ
ไม่ต้องฉีด ใช่
ทีนี้ช่วงที่ป้าตาใช้ตอนนั้นข้าวกำลังเป็นอะไรอยู่ป่ะ
ข้าวมันไม่กินปุ๋ย
ข้าวมันไม่กินปุ๋ย
ใช่ใช่ข้าวมันแดงดึงออกมารากมันดำ
อ๋อดึงออกมานี่รากดำเลยเหรอครับ
เออ ใช่ใช่รากมันดำอันนี้มันไม่กินปุ๋ยแปลงอีที่กินปุ๋ยมันจะมีรากขาว
อ่า แล้ว อ่า แปลงที่กินปุ๋ยจะเป็นรากขาว
ใช่ใช่
อ่านี่ของวิธีสังเกตของป้าตา
ใช่
เวลานี้ผ่านมาแล้วนะครับป้าอ่าพอตอนที่ป้าใช้นั่นนะมันมีข้าวดีดข้าวเด้งด้วยไหม
ใช้มีข้าวดีดอ่ะ
ข้าวดีดข้าวเด้งยังมีอยู่
ใช่ใช่
มันลดลงบ้างไหมครับ
ก็ดีมากดีดีกว่าก่อนก่อนใช้กับหลังใช้ดีกว่า
อ่านี่กรณีข้าวข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ
ใช่
เรื่องต้นทุนการผลิตเป็นยังไงบ้าง
ต้นทุนอ่ะ มันเป็นหน้าหนาว
มันเป็นหน้าหนาว
ใช่
ข้าวของป้าตานี่นะ
ใช่หน้าหนาวมันปลูกตั้งแต่
อ่าอ่า
เดือน สิบเก้าวันที่สิบเก้าธันวา
สิบเก้าธันวานะครับผมอ่า
ใช่ถึงสิบเก้ามันจะปะทะหนาวหน่อย
อ่าฮะ
ใช่
อ่าอ่าอ่า
มันจะปะทะหนาว
ครับอืม
ข้าวแต่ว่าถ้าขนาดนี้ก็โอเคพอได้พอได้
อ่าฮะอ่าอ่าอ่าแล้ววันนี้ได้เกี่ยวข้าวแล้วได้ข่าวว่าไม่ได้เป็นข้าวปกติเป็นข้าวเขาเรียกอะไรข้าวพันธุ์
จ้าข้าวพัน
ของป้าตานี่ขายเป็นข้าวพันธุ์นะครับราคาเท่าไหร่ป้าเดี๋ยวนี้
เขาตีเก้าพัน
เกวียนเก้าพัน
จ้ะ
ถ้าไม่ใช่ถ้าเป็นข้าวปกติล่ะ
ก็เต็มที่ก็ไม่ไม่เกินเจ็ดพัน
เต็มที่ก็ไม่เกิน เจ็ดพัน นะครับผมของป้าตาเป็นข้าวพันธุ์ที่ได้ขายเกวียนละ
ใช่
เก้าพัน นะครับพี่ๆอันนี้ใช้จุลินทรีย์ซุปเปอร์ไฟว์ซึ่งนอกจากจุลินทรีย์ซุปเปอร์ไฟว์ที่เราใช้ทางดินก็จะมี N คีเลตข้าวนะครับผมอันนี้ใช้บำรุงต้นนะครับพี่ๆ N คีเลตข้าวใช้บำรุงต้นนะป้าตา
ใช่
ป้าตาใช้โดรนหรือใช้อะไร
โดนโดน
ใช้โดรนฉีดพ่นนะครับผมเดี๋ยวอัตราส่วนการใช้จะให้ไว้ที่คอมเมนต์นะครับพี่ๆอันนี้ใช้ช่วงบำรุงต้นตั้งแต่ต้นต้นเล็กมาจนถึงก่อนเขาตั้งท้องนะครับผมเสร็จแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเคคีเลตข้าวนะครับอันนี้ใช้เป็นสูตรรับรวงเนาะ
ใช่ ตอน ใช่
อ่าใช้ตั้งแต่ตั้งท้องมา
ช่วงท้อง จ้ะ
อ่า ตอนนี้ได้ข้าวเป็นข้าวพันธุ์แล้วนะครับของป้าตาไม่ได้ขายเป็นราคาปกติขายเกวียน เก้าพัน นะครับป้าตา
จ้ะ
ก็ดีใจกับป้าตาด้วยนะครับผมที่ได้ข้าวพันธุ์ขายนะครับผมคลิปนี้ต้องขอบพระคุณป้าตามากนะครับผมที่มารีวิวถึงจังหวัดนครสวรรค์นะครับพี่ๆครับผมขอบคุณป้าตามากครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า